สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ เจอกันเหมือนเดิมครับกับผมสน เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า นะครับ ก็วันนี้มาลุยวิเคราะห์บอลกันวันอาทิตย์นะครับ ผ่านตรุษจีนไปละวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง มกราคมนะครับ ก็ยังมีเกมทั้งพรีเมียร์ลีกแล้วก็ซีเรียอาลงเตะนะครับ ซิตี้ก็ลงด้วย ยูเว่อะไรพวกนี้นะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ ช่องทางของเพจเรานะครับ ถ้าชอบคอนเทนต์ของผมสนเนี่ยก็ฝากกดติดตามช่องทางบอลนะครับ ทางบอลภาษาไทยเลยนะครับทอทหารสระอางองู แล้วก็บอยไม้อ่างลอลิงทางบอลนะครับ ก็ดีแน่นอนนะครับ ทั้ง YouTube ทั้ง Facebook ทั้ง TikTok ชื่อเดียวกันฝากด้วยนะครับ
รับทรรศนะฟุตบอลแบบจัดเต็ม แอท ที บี แปดเก้า
อ่ะส่วนวันนี้ครับสามคู่เกมแรกเนี่ยไปดูเวลาสามทุ่มนะ แมนซิตี้เจอวูฟนะครับ คู่นี้นี่คืออ่ะซิตี้นัดที่แล้ว ต้องใช้คำว่าโกงตายนะครับ ตามหลังสเปอร์ไปก่อน ศูนย์สอง แล้วก็แซงออกมาชนะ สี่สอง นะครับ ในเกมพรีเมียร์ลีกยังอยู่อันดับสองนะ ไล่บี้อาร์เซนอลเหลือห้าแต้ม ส่วนฝั่งวูฟเนี่ยอันดับดีขึ้นนะครับ จากอันดับท้ายตารางมาอยู่ที่ สิบหก มี สิบเจ็ด แต้ม นัดที่แล้วก็ชนะเวสต์แฮมได้ หนึ่งศูนย์ นะครับ เพราะฉะนั้นผมว่าซิตี้อ่ะโอเคยังรักษามาตรฐานถึงแม้จะ drop ลงแต่ว่าวูฟดูดีขึ้น แล้วก็วูฟเป็นทีมที่ตั้งรับดีและสวนกลับได้น่ากลัวนะครับ ผมว่าคู่นี้เนี่ยซิตี้อาจจะชนะแต่ชนะไม่ขาดนะเพราะซีซั่นที่แล้วก็แมนซิตี้ชนะวูฟได้แค่ หนึ่งศูนย์ นะครับ คู่นี้กัดฟันเชียร์วูฟนะครับ ผมว่าเต็มที่ก็แพ้แค่ประตูเดียวนะ แล้วก็มีมุมที่จะเสมอด้วย เพราะว่าซิตี้ก็มีสะดุดบ้างนะครับ ช่วงหลังคู่นี้เชียร์วูฟนะครับ ส่วนคู่ที่สองเนี่ยไปดูเกมระหว่างลีดส์กับเบรนท์ฟอร์ดยังเตะเวลาสามทุ่มนะครับลีดส์เนี่ยก็ยังสุ่มเสี่ยงกับการตกชั้นนะครับ อยู่อันดับ สิบห้า มี สิบเจ็ด แต้ม ส่วนเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยอันดับแปดมี ยี่สิบเก้า แต้มลีดส์คือบอลวัยรุ่นนะครับ ที่แบบว่าโฉงฉางแล้วก็เอาแน่นอนไม่ได้ ส่วนเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยฟอร์มดีนะครับ ชนะรวดมาสามเกม ซึ่ง เกมล่าสุดคือชนะบอร์นมัธได้ สองศูนย์ ด้วย ผมว่าเบรนท์ฟอร์ดปีนี้ไม่ได้มีจุดเด่นแค่เกมในบ้านแล้วนะ เล่นนอกบ้านก็ดีลีดส์อาจจะดูเหนือกว่า แต่ว่าดูแล้วเกมนี้น่าจะไม่ชนะนะครับ เพราะว่าความแน่นอนเป็นของทีมเยือน คู่นี้เชียร์เบรนท์ฟอร์ดนะครับ ส่วนคู่สุดท้ายครับ ไปดูเกมเซเรียอาระหว่างตีสองสี่สิบห้านะ ยูเวนตุสเจออตาลันตา คู่นี้บิ๊กแมตช์เลย ยูเว่ นัดที่แล้วเพิ่งเล่นในโคปาอิตาเลียนะครับ แล้วก็เฉือนชนะมอนซ่าได้ สองหนึ่ง ส่วนอตาลันตานี่สุดโหดเลย สองนัดหลังสุดยิงไป สิบสาม ลูกนะครับ ชนะ ซาแลริตาน่า แปดสอง ในเซเรียอา แล้วก็ในโคปาอิตาเลียก็ถล่มสเปเซียไป ห้าสอง ผมว่าเกมรุกอตาลันตากำลังเข้าฝัก ถ้าเกมรับวันนี้ต้านยูเว่ได้ น่าจะมีถึงชนะเลย วันนี้ยูเว่บุกมาเหนือ อ่า เปิดบ้านเหนือกว่า ผมว่าไม่ได้ดูดีกว่านะครับ ผมว่าอตาลันตาไม่แพ้ ดีไม่ดีชนะได้ด้วย เพราะปีที่แล้วก็บุกมาชนะยูเว่ได้ หนึ่งศูนย์ นะครับ คู่นี้เชียร์อตาลันตานะครับ บอลรองแต่ว่าฟอร์มเหนือกว่านะ เชียร์ไปที่อตาลันตานะครับ เพราะนั้นสามคู่วันนี้เนี่ยชอบ ไปที่แมนทางด้านวูฟนะครับส่วนแมนซิตี้แล้วก็เชียร์เบรนท์ฟอร์ดนะครับสองคู่นี้ในพรีเมียร์ลีกส่วนบอลเซเรียอาเชียร์อตาลันตานะครับอ่ะขอทุกท่านโชคดีนะแล้วก็ย้ำอีกทีนะครับฝากช่องทางบอลด้วยนะครับทอทหารสระอางองูบอใบไม้อ่างลอลิงทางบอลนะครับทั้งใน Facebook YouTube แล้วก็ TikTok จะได้มีเพื่อนๆมากดติดตามกันเยอะๆนะครับอ่ะวันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่พรุ่งนี้ สวัสดีครับ